สวัสดี วันนี้จะมา ถึงคิวของ มาร์คใต้ตา ตัวนี้ จริงๆมีหลายสูตร อันนี้สีเขียวเป็นสาหร่าย สีน้ำเงินเป็นไฮยา เอาไว้แปะใต้ตา ลักษณะก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้ อันนี้มันไม่ได้แกะ แล้วมันก็ไม่ได้แปะให้ดู แต่ว่า มันก็แปะไม่ยากตามรูปใต้ตาเรานี้เลย ข้างในนะ อันนี้ก็จาก Shopee อีกแล้ว กระปุกละ อันนี้ ห้าสิบห้า บาท อืม นี่เปิดออกมา จะมีแบบนี้นะ มีช้อน มีฝา เปิดออกมา แป๊บ ข้างในจะมีแบบนี้นะคะ เอ้า นี่ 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 แล้วมันก็จะเป็นลักษณะเป็นแผ่นๆแบบนี้ นะ นี่ แล้วก็จะเป็นแผ่นๆแบบนี้ นี่ เป็นรูป เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดู นี่ นะ ก็จะเป็นรูปลักษณะแบบนี้ เห็นไหม เอ้ แล้วก็แปะลงไปใต้ตา รอประมาณ ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีให้มันแห้งก็แกะออก ก็ อันนี้ก็ถือว่าช่วยได้เยอะ ทำให้ใต้ตาดู ดูสว่าง ไม่ ไม่คล้ำ ใต้ตาไม่หมองคล้ำ ก็ถือว่า เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ เราชอบส่วนตัว ก็สั่งมามีหลายตัว ยังอยู่ในตู้อีก อีกหลายสูตรเลย เป็นสีสูตรสีแดง สีส้ม หลายสูตร แต่อันนี้เอามาให้ดูแค่ สีเขียว กับสีฟ้า แล้วก็อ๋ออ๋ออันนี้จะเป็น สีทอง แต่อันเนี้ย สำหรับเอาไว้พกพา เวลาเราจะไปไหน เพราะว่าจะมีเลยหนึ่งคู่ จะมีเลยหนึ่งคู่ แล้วสมมติเราเดินทางหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ซื้อแบบนี้ก็ได้ อันเนี้ยคู่ละสองบาท ถูกมาก แต่ถ้าในนี้ ในนี้จะมีอยู่ สามสิบ คู่ สามสิบ คู่ ถ้าเราใช้ วันเว้นวัน สมมุตินะ วันเว้นวันก็จะได้สองเดือน วันเว้นวันได้สองเดือน แต่ถ้าทุกคนใช้ทุกวัน เอ่อ เคยไปหาข้อมูลมาแล้วว่าการใช้มาร์คใต้ตาทุกวันจะมี จะเป็นอะไรไหม ก็ ผลออกมาบอกว่าไม่เป็นไร สามารถใช้ได้ เพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาใต้ตาหรืออะไรเยอะๆ อยากจะลองซื้อมาใช้ดู ก็ จัดไป Shopee เช่นเคยครับ ส่งฟรี ชึบ อ่ะ อ่า ยี่ห้อ อ๋อ อ๋อ มันมีหลายยี่ห้ นะ ไม่จำเป็นต้องซื้อของยี่ห้อนี้ มันจะมีตัวอื่นอีกเยอะมากเลย บางอันก็ สามสิบ กว่าบาทก็มี แต่รุ่นนี้คือซื้อมาช่วงที่เจอแรกๆ ก็เลยเจออันละ ห้าสิบห้า บาท แต่หลังๆพอคนเริ่มฮิตคนซื้อเยอะ ราคามันลดลงก็จะเจอ สามสิบห้า สามสิบเก้า อะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่ร้านค้าที่เขาจะขาย ยังไงก็ลองไปหาดูกันได้ มี มี มีทุกที่เลย ใน Lazada ก็มี ใน Shopee ก็มี โอเค เออ เดี๋ยวนี้เห็นมีหน้า Facebook ก็มีคนเอามาโพสต์ขาย ยังไงก็ลองเปรียบเทียบราคากันดูก่อน ถ้าอยากจะซื้อมาลองใช้ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ